วันนี้เราจะมาทำที่ใส่ดอกสว่าน DIY กันครับ โดยเครื่องมือของ MASARU แต่ขอ disclaim ไว้ก่อนนะครับว่าเราเองก็ไม่เคยทำงานไม้เหมือนกัน น่าจะมีผิดเยอะกว่าถูก ใครที่มีความรู้ก็มาแนะนำกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เริ่มแรกเราก็จะวัดขนาดแล้วก็ตีเส้นเพื่อเป็น guideline ในการตัดชิ้นงานไว้ก่อน แล้วก็ใช้เลื่อยวงเดือน SCSC-400 ในการตัดไม้ออกเป็นชิ้นๆ รุ่นนี้ใบตัด 5.5 นิ้วครับ ส่วนตัวคิดว่าขนาดกำลังดีเลย เราจะใช้ใบตัดที่ให้มาในชุดของเขาเลยครับ ใช้ไม่ยาก เครื่องไม่ดีดไม่สะบัด รอยตัดก็เรียบสวยดีครับ เสร็จแล้วก็จะได้ไม้ที่ขนาดค่อนข้างจะเท่ากันมา 4 ชิ้นครับ แต่จะเห็นว่าเขายังมีเสี้ยนยื่นออกมาครับ เครื่องมือต่อไปที่เราจะใช้ก็จะเป็นเครื่องเจีย SCG-605 ครับ เพราะเขาสามารถใส่ใบขัดได้แถมขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ทำให้เหมาะกับงาน DIY แบบนี้มากๆ ก็จะไล่ขัดทุกด้านเลยครับ ลบเสี้ยนที่อาจจะตำมือเราตอนใช้งาน โดยเฉพาะตรงมุมเนี่ยต้องจัดการให้หมด ออกมาก็จะได้ไม้เนียนๆแบบนี้ครับ พอลองวางดูแล้วก็เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ ตัดไม้เกินมา 1 ชิ้น แถมด้านข้างก็ยาวเกินไปด้วย ดีนะครับที่ MASARU เขาใช้แบตร่วมกันได้ เปลี่ยนเครื่องมือไปมาก็เลยง่าย ย้อนกลับไปตัดไม้ชิ้นด้านข้างให้สั้นลงหน่อย เรียบร้อยครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการประกอบกันครับว่าจะเป็นยังไง